แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะ แจ้งตารางการจ่ายเงินจากกรมบัญชีกลาง บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงิน สาม เดือน ตั้งแต่เดือนสิงหาคม เดือนกันยายน เดือนตุลาคม ได้รับสิทธิ์ในส่วนของวงเงินเพิ่มกำลังซื้อด้วยนะคะ เป็นระยะเวลา สอง เดือน ซึ่งหมายความว่านำวงเงินมารวมกันกับวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภครับสูงสุดถึง สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทเลยค่ะบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าเช็คสิทธิ์ สาม เดือนข้างหน้า ยังได้รับสิทธิ์ในการใช้จ่ายผ่านบัตรมีอะไรบ้าง โดยควบคู่กับการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ทุกรายเลยค่ะ อย่าตกหล่น วันนี้อย่าพลาดข่าวด้วยนะคะ ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่อง หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ วันนี้อัปเดตในส่วนของคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าค่ะ ได้รับสิทธิ์ในส่วนของการรับเงิน สาม เดือนข้างหน้า แต่ท่านต้องลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ทุกราย ซึ่งจะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้นะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นยังได้รับสิทธิ์ในส่วนของการใช้บัตรคนจนมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ ไทม์ไลน์ตารางการจ่ายเงินบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดนะคะ ในส่วนของเดือนสิงหาคมนี้บัตรคนจนรายเก่าค่ะ ยังคงได้รับสิทธิ์ในส่วนของวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค รวมไปถึงค่าเดินทางนะคะ ด้วยวงเงินตั้งแต่ สองร้อยถึงห้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็วันที่ สิบห้า นะคะ สิงหาคม เงินเพิ่มของผู้สูงอายุ ห้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาท สิบแปด สิงหาคมเป็นเงินคืนค่าน้ำแล้วก็ค่าไฟ แล้วก็ ยี่สิบสอง สิงหาคมเป็นเงินคืนสำหรับเบี้ยความพิการเพิ่มเติมค่ะ ส่วนคุณผู้ชมที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่ายังสามารถใช้สิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐควบคู่ในการลงทะเบียนทำบัตรคนจนได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปลงทะเบียนบัตรคนจนใหม่นะคะ คุณผู้ชมเพื่อรับสิทธิ์ในส่วนของสวัสดิการแห่งรัฐอย่างต่อเนื่องค่ะ และในส่วนของการจ่ายเงินนะคะ บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนกันยายนยังคงได้รับสิทธิ์ถึงเดือนตุลาคมที่ทางรัฐบาลอนุมัติเพิ่มกรอบวงเงินเพิ่มเติมในโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้ค่ะ ซึ่งในวันที่หนึ่งกันยายนนะคะ ก็จะได้รับในส่วนของวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคและก็การเดินทาง สองร้อยถึงสามร้อย บาท รวมไปถึงการเดินทางนะคะ ห้าร้อย บาท และมีในส่วนของเงินในโครงการเพิ่มกำลังซื้อเพิ่มเติมเข้ามาอีก สองร้อย บาท รวมเป็น สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทนั่นเองค่ะ แล้วก็วันที่ สิบห้า นะคะ กันยายนก็เป็นเงินเพิ่มกำลังซื้อ สิบหก อ่า กันยายนก็จะเป็นค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็ ยี่สิบสอง กันยายนนะคะ ก็จะเป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการค่ะ ส่วนเดือนตุลาคมค่ะ ยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิม ก็จะมีวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สองร้อยถึงสามร้อย บาท แล้วก็ค่าเดินทาง ห้าร้อย บาท แล้วก็ในส่วนของวันที่หนึ่งตุลาคมนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเงินเพิ่มกำลังซื้อ สองร้อย บาท ซึ่งหมายความว่าคนที่ถือบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังได้รับสิทธิ์วงเงินรวมกัน สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็วันที่ สิบแปด นะคะ ตุลาคมก็จะเป็นเงินคืนค่าน้ำแล้วก็ค่าไฟ ยี่สิบสอง ตุลาคมก็จะเป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการค่ะ ซึ่งในส่วนของการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอฟังแล้วก็ติดตามการประกาศเพิ่มเติมหรือว่าเปลี่ยนแปลงจากทางกระทรวงการคลังหรือว่าทางรัฐบาลต่อไปค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากนะคะ หากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ